ในในฐานะหนูเป็นน้องคนหนึ Hence, it? It? It, ่งอะไรเงี้ยหนูหนูมองว่าจะรื้อหรือว่าไม่รื้อคดีหนูหนูว่าให้ให้ทางกฎหมายเขาแบบเคาะมาเองดีกว่าคือถ้าจะให้ถามเรื่องกระบวนการกฎหมายว่าควรรื้อหรือไม่รื้ออะไรอย่างเงี้ยหนูว่ากฎหมายเขาตัดสินเองได้ถ้าสมควรรื้อก็ให้เป็นไปตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรมทุกทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ควรหรือก็แล้วแต่การพิจารณาของเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายอย่างนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าให้เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเนาะอย่างเวลาที่ผ่านมาสองปีกว่าโมแค่คิดแค่อย่างเดียวเลยว่าขอให้มายุติธรรมที่สดุดเท่าเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้อะไรก็ได้ให้มันให้มนยุติธรรมแค่นั้นก็พออย่างชว่วงหนึ่งมันเงียบหายไป อยังไงกับมันบ้างมันยังคงมีสิ่งที่เครือแข็งใจโมหรือไหมหรือว่าที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ข่าวหายไปใช่ไหมคะโมเอาโมพูดจริงๆจากใจนะผมไม่ได้สนใจว่าแบบจะหายหรือจะอยู่หรือจะอะไรยังไงคือสองปีกว่าที่ผ่านมาทุกๆเดือนอะโมโมไปหาเขาที่ที่คิด์สจักรไปหาไปไหว้ตามเทศกาลเราเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบเทศกาลไหน คริสต์มาสวอลเลนทา์หรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเพิ่งปาบทำบุญทำมิสซาให้พี่แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างหลังคาตรงบันไดที่คิดจะจัดให้อะไรอย่างเงี้ยคือคือโมก็ทำแบบเนี้ยให้เขาตลอดไม่ไม่ว่าจะเป็นพิธีทางศาสนาใดก็ตามต่อนที่โมเป็นพุทธโมโมก็ทำให้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งสิ่งที่เราไปหารับแล้วพูดคุยกับเขากับพี่เขาคือเหมือนหนูไปนั่งบ่นได้เลยคือตรงนั้นมันมันมันจะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย ว,วันไหนที่เดือนไหนถ้าถ้าไปบ่อยก็จะไปนั่งบนให้ฟังว่าออตอนนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้อย่างนี้ก็จะมีตุ๊กตาเล็กๆตัวน,น้อยๆอะไรอย่างงี้ไปฝากรู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรทำให้รู้สึกว่าอย่างคงต้องไปที่ที่นั้นอยู่เสมอนหนูจะไปตลอดทั้งชีวิตหนูนี่แหละหนูหนูหนูหน,หน,หน,หนูไปหาเขาอยู่แล้วยกเว้นว่าบางเดือนที่ที่เราติดงานมันไม่ว่าจริงเดี๋ก็จะลงลูกอื่น ได้อะไรกลับมาหร oh, ือว right mm ่าเรารู้สึกยังไงกับการไปหนูหนูแค่รู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็ไปหาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แกแค่ไปหาทุกทันที่ยี่สิบสี่จะจะไปตรงนั้นไปให้อาหารน้องหมาน้องแมวอะไรของโมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนชาวเน็ตเขาราว่ารู้สึกว่าดีใจที่แบบมีคน มีกระแสขึ้นมาอยากมาคือความจริงแรงงานเเนี่ยคนรอบข้างมีการคุคคคยกันไหมว่าดีจังเลยที่แบบหมายถึงว่ามันจับมาอีกรออเป็นไรกลับมาคือจริงก็ให้มันยุติธรรมที่สุดราคาหนูหนูได้หมดอะไรก็ได้แต่ขอให้ยุติธรรมกับทุกทุก,ท,กทุกฝ่ายไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายเดือนะคะให้มันออกมายุติธรรมอะไรอ่ะเยถ้าเอาความรู้สึกตอนนี้มันก็เหมือนเหมือนย้อนกลับไปจุดเดิม เหมือนเหมือนย้อนกลับไปจุดเดิมจริงๆอะ่ะหนูหนูเลือกที่ที่จะไม่ไม่ไม่เลือกที่จะไม่พูดกับใครเลยเพราะว่า,าจริงมันรู้สึกตลอดเวลาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลาคือความเรายังเสียใจอยู่ตลอดเวลาต่อให้ต่อให้จะมีต่อให้จะแบบเออโมรู้อย่างอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอ๋ออ๋อเออืออือไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างก็ เก็บไว้ในใจเราดีกว่าทุกวันนี้เราก็ยังคิดถึงพี่เราทุกวันเพราะว่าก็คิดถึงคิดถึงเวลาเวลาไปที่ไหนเจออะไรก็เวลาไปกับฮิปโปไปกับอุ้ยไปกับฟุตเดินอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะแบบเออคิดถึงนางนเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกเดือนอะโมโมไปตรงนั้นอยู่แล้วได้เห็นกระแสในโซเชียลเลยค่ะว่าแบบมีแบบชาวเน็ตหลายคนคือแบบว่าอยากแบบเชียร์อัพ เห็นอยาก็ิดตามอะไที่มันได้าุธรรมจริงๆเห็นค่ะเห็นค่ะก็จริงๆหนูก็เหมือนเหมือนคนทั่วไปอ่ะเราเราก็อยากให้ความจริงถ้ามันมีความจริงอะไรนอกเหนือจากจากนี้เนาะก็ก็จริงๆก็ความจริงก็ออกมาก็ความจริงก็คือความจริงอะค่ะมันก็มันก็ต้องยุติธรรมกับใครคนใดคนหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี okay. thing, itself, the future, the ้ย ถ้าอย่างเงี้ยความเชื่อของหนูเองเคยฝันกับเราก็ห้ารอบห้ารอบส <ๆ S 1> ิง่งที่เขามาบอกเราคืออะไรพี่เชื่อไหมฝันแต่ละครั้งของหนูคือหนูเห็นพี่หนูจะนั่งอยู่ที่โซฟาบ้างนั่งอยู่ตรงตรงนู้นตรงนี้บ้าง <Thank you> แล้วเขาก็จะมายืนยิ้มแบบเหมือนที่เขาชอบยิ้มให้หนูแบบอย่างเงี้ยแล้วหน,ลหนูแล้วหนูก็แค่ทุกทุก ฝันทุกครั้งคือหนูแค่กอดเขากอดเขาร้องไห้ดีใจคิดถึงหนูบอกแค่นี้แล้วเขาเหมือนแบบอะไรขุงมึงเนี่ยอย่างเงี้ยทุกครั้งเพราะว่าเวลาหนูหนูตอนที่เขายังอยู่อ่ะหนูก็จะอยู่อย่างเงี้ยกับเขาแล้วเขาจะค่อนข้างลำคาญว่าอะไรขุงมึ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> โม่โมไม่เคยฝันเห็นเขามาไม่ดีนะคะสวยเหมือนเดิม โมก็เชื่ไหมเขาว่าตอนนี้พี่เขาจะมีความสุขอยู่ที่ไหนเหมอนกันหรือพี่เขายังมีห่วงอะไรอยู่ไหมออย่างนี้คะอังจีงหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะ<ม>เรา<ม>ถ้าถามว่าหนูหนูสามารถรู้ชีวิตหลังความตายได้หนูก็อยากรู้หนูก็อยากรู้พี่เขาเหมือนกันอะไรยเงี้ยแต่ว่าใน,ในเมื่อเรารู้ไม่ได้แล้วก็เราก็เลยจะไปหาเขาตรงนั้นเพราะโมก็เชื่อว่ากระดูกเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ่ะก็ แล้วโมก็รู้ว่าเขาชอบที่ที่มันสงบสงบ,สงบตรงนั้นมันสงบจริงๆนะพี่แบบใครว่างๆลองไปดูมันมันสงบมากอะไรอย่างเงี้ยมีผู้ใหญ่ในทางข่าวในทางในความเขาบอกว่าบทวิญญาณแต่งูยังไม่เป็นไรรอที่จะให้ความจริงมากฏเราใครนะใครผู้ใหญ่ทางข่าว จริงจริงปล่อยปล่อยพี่เขาเธออะไรย่าเงี้ยอย่าอย่าอย่าไปแบบอุ๊ยเขายังห่วงอุ้ยเขายังอยู่อะไรเงี้ยคือความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเราเราแค่รู้สึกว่าอะไรก็ได้ให้มันสวยที่สุดสําหรับเขาก็พอแล้วอย่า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 ไปดึงหรืออย่าไปไปล้งอะไรไว้เลยค่ะแค่แค่นี้ก็ทุกคน มันก็เสียใจมากพอแล้วนะเดี๋ยวไปดึงไปไปล้างอะไรขนาดนั้นเลยค่ะจริงๆสิ่งที่เป็นไปได้นะตอนนี้คือรอกระบวนการยุติธรรมมันทําอะไรไม่ได้แล้วนอกจากจะมีต่อให้จะไปแบบพูดอะไรก็แล้วแต่มันรอรอกระบวนการกฎหมายอย่างเดียวเลยค่ะแต่ในใจเราก็ยังหวังที่อยากจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมหรือแบบความจริงอะไรเงี้ยก็ค่ะหวัง หวังเหมือนกันหวังว่ามันจะออกมายุติธรรมที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนแบบแล้วก็เห็นแหละทุกคนโชว์นู่นโชว์นี่อะไรเงี้ยหนูก็เห็นนะหนูก็ผ่าน,านไปอ่ะเหมือนหนูเริ่มปล่อยวางจับๆับทุกอย่างวันหนึ่งพอเรารู้เราหายสงสัยหนูก็จบแค่นั้นเองไม่ไม่ได้เอาไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ย อยากจะรู้เรื่องนี้ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมาคุยกับพีโใช่ไหมไม่มีนะคะแต่ว่าคืดคืดอย่างอย่างที่หนูบอกก่อนหน้านี้หนูสงสัยอะไรอะ่ะหนูก็จางแจ้งหมดแล้วอย่างนี้ดีกว่าหนูหนูก็จางแจ้งในความรู้สึกของหนูในความรู้สึกของเพื่อนเพื่อนทุกคนในกลุ่มในกลุ่มก็จะมีแค่ฮิโปโปอ,อุ้ย น,หนาหรืออะไรอย่างงี้นะแต่กับคนคนอื่นเรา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 ไม่พูดถึงละกันอะไรเงี้ยหนูหนูแค่รู้สึกว่าเราหายสงสัยละจบละเข้าใจละต่อไปนี้ใครจะทําอะไรก็ให้เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นไปแต่และหน้าที่แต่และหน่วยงานหนูว่าความสุจริตมันยัง <ขอ S 1> มีอะค่ะขอให้ยุติธรรมที่สุดเาที่จะยุติธรรมได้หนูขอแค่นี้เลยให้มันยุติธรรม หายคนก็ในเทห็นหว่ากดแห,ดดหกรรมยุรเสมอสิบปีก็ไม่สายครัพี่กี่ปีก็ไม่สายมันยุติธรรมเสมอมันรอชาตินี้แหละพี่ต่ไม่ว่าใครจะคนคดีคดีของใงภามัยก็จะโด จริงหนูแบ่งเป็นสองพอยนะคะคนที่ต้องการจะทวงความยุติธรรมหรือคดีขอบคุณค่ะหนูขอบคุณค่ะส่วน่วนอีกพอยหนึ่งขอขออนุญ,ญาตไม่พูดถึงแต่ว่าหนูเชื่อว่าความถูกต้องมันมีเสมอต่อต่อให้จะเป็นต่อให้จะเป็นการข่มขู่หรือว่าใดๆท,ที่ที่ถามมาโนะมันก็ หนูเชื่อว่าความถูกต้องมันก็มีกฎแห่งกรรมมันก็ยังมีความยุติธรรมก็ยังมีชา้าเร็วก็ต้องก็ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น